กราบสวัสดีค่ะคุณยายไร่ค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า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 
สวัสดีค่ะ
จ้า
คุณยายไร่30ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะคุณยาย
จ้า
ค่ะ เป็นจั่งใดค่ะคุณยาย งวดนี้ FC เรียกร้องกันมาล้นหลามค่ะว่าให้มาติดตามโค้งสุดท้ายของคุณยายไร่30แหน่ ฉายานี่บ่ได้มาง่ายๆเด้ค่ะท่านผู้ชม แตกห้างวดซ้อนค่ะ งวดนี้งวดที่หกค่ะท่านผู้ชม กะคุณยายฝันจั่งใดเว้าให้ท่านผู้ชมเราฟังแหน่ค่ะ
จ้าโอ้ยแม่ก็ฝันน่ะเนาะ ฝันว่าสะพานเนี่ยอุ้ยสูงสูงไหนสะพานมันสูง แม่บ่หันขึ้นแม่ยันตก ขึ้นมาเลยยายขึ้นมาเลยเออ เจ้าขึ้นมาแล้วแม่ขึ้นไปว่าโอ้ยอย่าขับแห้งเด้ออย่าขับแห้งเด้อแม่วะ
ค่ะ
บ้านแม่ก็นั่งถ่ายเลยลูกแม่นั่งถ่าย ขึ้นมาเลยอย่าจริงเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
ขี่รถหยังคะคุณยาย
อีคุณยายนี่มอเตอร์ไซค์ลูก ใส่สะพานสะพานมาไงมันเลิก
มอเตอร์ไซค์
มันเลิกแม่ก็มาหันขึ้นขึ้นมาเลยยายขึ้นมาเลยแล้ววะอีนายผู้หญิงน่ะแล้ววะผู้ชายขับรถ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บาทนี่ ขึ้นมาอย่าทิ้งเด้อยายอย่าทิ้งเด้อโอ้ยแม่ก็แนมใส่แนมโกแล้วมันเลิกแห้งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เออบ่ทิ้งดอกบ่ทิ้งดอก อู้ ฮักวับลงอุ้ย
โอ
โอ้ยแม่ให้ญ่บ่ตายดอกบาดนี้
ค่ะขึ้นไปสูงๆแล้วก็ตกลงมาต่ำๆ
ขึ้นไปสูงตกลงมา
อ๋อค่ะ
มันจะเป็นหยังล่ะวะ
ค่ะ
แม่ก็บ่ฮู้เลยแต่ว่าเลขสูงตัวหนึ่งเลยลูก มันเลขสูงตัวหนึ่ง910ก็ได้180ก็ได้เลยลูก เพราะว่าแม่ตกลงมาแล้วสูงตัวหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ลงตัวหนึ่งก็ได้
ค่ะ
นี่180ก็ได้910ก็ได้ลูกแม่ว่า
ค่ะ
เอาอะไรอ่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์นี่อัดสามเลยบ่คะคุณ
อัดสามเลยลูก
โอ
เอาสาม้ไปเดี๋ยวโว้ย
สามหยังล่ะคะคุณยาย
สามชุกก็ได้ตัว
โอ้30อัดสามเนาะ
อัดสามเป็นไผแม่ติงแม่ก็บ่ติงแม่ก็ย่านเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อย่าติงเด้ออย่าติงเด้อตามนี้บ่หันขึ้นน้ำเหล้าหรอกแม่ย่านย่านอยู่แล้วขี่มอเตอร์ไซค์นี่
ยายที่เอิ้นขึ้นรถนั่นผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มคะคุณยาย
โอ้ยเขาก็บ่เฒ่าหรอกพอดีพองาม
อืม
อายุ40อ้าวประมาณ40
ค่ะ ผู้ชายเดะค่ะ
ผู้ชายก็บ่เฒ่าขับรถมอเตอร์ไซค์ ผู้หญิงบอกแม่ว่าอย่าติงเด้อย่าอย่าติงเด้อแม่แนมไปลุมมันสั้นจีดีเนาะ โอ้ เพิ่นว่า วับลงโอ้ยบ่ตายดอกกูไม่ใช่ก็ว่าบ่ตายดอกบัดนี้มันผิดได้มันยาวเติบไปตาผ่านนั่น
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยหันใจหน่อยใจใหญ่เลยแม่ใหญ่นี่
ขี่รถข้ามสะพาน
ขี่รถขึ้นตาพาน
เออ
เออแต่ว่าเดี๋ยวนี้แบบเขาก่อสร้างนะสะพานมันเขาเฮ็ดต่างใหม่ๆมันบ่กว้างที่เราแม่ใหญ่ก็สิย่านไหนนี่
ค่ะ ค่ะ
เออ รถนี่เขาไปจังซี่เออ ขึ้นมาเลยได้ยายขึ้นมาเลยโอ้แม่บ่ขึ้นดอกมันสูงแห้ง ขึ้นมาเลยยายขึ้นมาเลย
ค่ะ
ไปหอดครึ่งตะพานแล้วว่าอย่าติงเด้อยายอย่าติงแม่ก็นิ่งนิ่งใจเนาะ
ค่ะ
แม่ก็นิ่งเออ จะบ่ติงเว้ย บ่ติง ฮักลงสินะ
ค่ะ
โอ้ยแม่บ่ตายดอก ลงขี้ดินไหน
ลงฮอดดินเลยมัน
ลงหอดินเลยแม่ใหญ่ว่าบ่ตายแล้วแม่ใหญ่ว่า
ค่ะ
นี่ละมีความหมายตัวนี้ลูก
ค่ะ
มันบ่ตายดิบ่ตายตัวแม่
ค่ะ
บอกแม่เจ้าท่อนี่แม่ก็ย่านคือกัน
สะพานนี่คุณยายขึ้นสะพานเป็นแบบโค้งขึ้นสูงๆบ่
โอ้ นั่นล่ะแบบเขาเฮ็ดใหม่นะลูก
โอ
แบบเขาส้ร้างใหม่เนี่ยบ่ทันแล้วบ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว บานมันบืบปืบขึ้นสูงเด้ทับอีทนี่ให้แม่ สะพานเป็นสีเนาะ เขาสิขี่รถแม่นบ่ ขึ้นบ้านแม่ใหญ่มาแม่ใหญ่ก็ลบหน้าลบหลังแล้วบ่อยากขึ้นเนาะย่านเว้ย
ย้าน อื
มันเลิกแห้งแล้ว
ค่ะ
ม
ตะพานก็ตะพานน้อย
ค่ะ
ค่ะ
ๆบาดนี่ ขึ้นมาเลยยายอีนายผู้หญิงว่าขึ้นมามาขึ้นมาแม่ใหญ่นางสุดท้ายเรานางกลาง อีนายเรานางกลาง
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชายเป็นผู้ขับรถ
ค่ะ
อย่าติงเด้อหอดถึงสะพานแล้วไปติง แม่ว่า จ้ะจ้ะแม่ว่า
910 180 950
มันก็ได้อยู่แล้ว แม่ก็แปลว่านี่ตัวมันลง สูงตัวหนึ่งจักที่ถ่ายอยู่หัว แต่มันลงแล้ว180ก็ได้ลูก
ค่ะ
แม่แปลได้นี่
แล้วก็ 30นำบ่คุณยาย
บ้านนี้ ฮะ
30นำบ่
30เขาเอา950เอาได้เลย
อืม
950นี่มาแต่ไสคะคุณยาย
ว้าย ตะบิด250แล้ว
มันขึ้นบ่บัด
โอ้โค้งโค้งแรกเนาะ
ห้องแรกก็250ตัวแม่บอกนั่น
โอ้
เอาเก่ามาใส่ก็ได้
ต่อ
เพราะว่ามันขึ้นเนาะค่ะคุณ
ค่ะ
มันขึ้นเด้ลูก
ยาย ต่องวดคุณยายให้250ค่ะท่านผู้ชม
มันก็แม่นแล้วเด้นี่
บ้านนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าได้ขี่รถขึ้นสะพานสูงค่ะ
เมื่อคืนนี่ทีล่ะ แต่ว่าพันเห็นหน่อยหน่อยก็ต้องมีหนึ่งอยู่แล้วลูกเอ้ย
เพิ่นก็เลยว่า ให้ 950ค่ะท่านผู้ชม
น้ำก็หนึ่ง
บ้านนี้เด็กน้อยฝันเห็นเด็กน้อยนี่
โอ้ย 8850
ฝันว่าจั่งใดคุณยาย
ฮะ
ฝันเห็นเด็กน้อย
โอ้ยนางอ่ำต่ำเด้อ แม่ก็เล่นลูกแม่ก็เล่นน้ำทั้งผู้เพิ่นก่อสร้างเจ้าคือเบิ่นแล้วร้านเจ้าแน่โอ้ยมันสิย่างไปดอกจักน้อยมันก็วิดดอกแม่วานสิอีโยนี่
เด็กเล็กหน่อยใหญ่ปานใดค่ะ
อีโยนี่ ลูกอีไผ่นี่ แม่ขึ้นไปก่อนแม่ขึ้นไปสะพานนะ
ค่ะ
ขึ้นสะพาน ร้านกูอยู่ไสนอบาดนี่อีโยอีโยอยู่น้ำลุยขี้โตมาหมดก่อสร้างเลยว่า เจ้าคือไปอุ้มเอาหลานเจ้าแน่ยายบ่อุ้มดอกจักน้อยมันก็วิด มันก็วิดอีตะพานน่ะแม่แต่ว่าแม่ขึ้นไปตะพาน
ค่ะ
นี่ไม่หนึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ
บางนึงก็นั่งอ่ำต่ำแม่ยายสิขึ้นตะพานลูกอีสาตัวนี้ ลูกอีสา มันนั่งอยู่ กูไม่ได้ทำมันยังดอกกูขึ้นตะพานอีโยนน้ำโกน
เห็นเด็กน้อยนั่งอยู่แม่นบ่คะ
นั่งอยู่ มันมีหนึ่งอยู่แล้วบ่มีหนึ่งก็มีศูนย์เท่านั้นแม่บ้านใดนี่
มัน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้ำมันก็หนึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ
มันอยู่แล้วลูกเอ้ยอยู่แล้วอยู่แล้วบ่ออกท้ายก็ออกหัวเด้อตะเบิ่งเด้อ
ค่ะ แต่ว่ารอบนี้ผู้เพิ่นใหญ่ๆดำๆผู้เก่าบ่มาแม่นบ่
เพิ่นบ่มาเพิ่นบ่มา มีแต่พ่อใหญ่น่ะมาเก็บบักหอยกับแม่น่ะแปรข้าง
อ๋อ อ๋อค่ะ
สั่งเลขน่ะ
ต่อวิกเนาะ
ค่ะ
เออต่อวิกนั่น
มีแต่พ่อใหญ่เพิ่นมาเก็บเอา
เพิ่นเอาบักหอยโซลี่แม่ใหญ่เอาบักหอยขมนี่เพิ่นบ่ได้ ต่อไปก็สิเอาบักหอยขมนำแม่ใหญ่แล้วว่าก็ได้ตัว
ค่ะ
บักหอยใหญ่มันเป็นศูนย์ก็ได้ตัว
ค่ะ รอบนี้ผู้ใหม่มาเนาะ
หอยก็ห้า โอ้ คันจะเอาเท่าก็เท่า
รอบนี้
เท่ายังล่ะ เท่า50เนาะคันจะเอาเนาะ
ค่ะ ก็ งวด
สองคน
ต่อ
250ในไว้คนเดียวให้
ฝันต่องวดคุณยายไลเพิ่นก็ ให้มาสามขุมเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมนี่ย้อนกลับไปเบิ่ง
เลขงามเลย
คลิปฝันต่องวดของคุณยายไลเนาะค่ะก็มีอยู่ ในคลิปก่อนหน้าเนาะค่ะให้ท่านผู้ชมย้อนกลับไปเบิ่งค่ะ คุณยายไลเพิ่นก็ได้ให้ไว้ตัวนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายค่ะ คุณยายไลเพิ่นก็ฝันต่องวด ให้โค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม ความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
ทบทวนเพิ่นทบทวนตัวเลข
ทบทวนไปเลยทบทวนไปเลยเออ
ก็ให้คุณยายทวนตัวเลขให้ท่านผู้ชมเราฟังอีกนะคะรอบหนึ่ง
คุณยายทวนเบิ่ง
910 180 950ตัวนี้เอาเก่ามาใส่เนี่ยเพราะว่า250นี่ ครั้งแรกไหน
อยู่ในคลิปแรก
ค่ะ
อยู่
เนาะ
ในคลิปแรก
คลิปแรกไหน
อืม
ค่ะ
แม่จื้อได้อยู่เก้าบัตรเอาเก่ามาใส่แม่นบ่
ค่ะ คุณยาย คุณยายก็เลยจับเก่าใส่
ค่ะ
จับเก่าใส่
เพราะว่าได้ขึ้นสูง
อืมค่ะ
มันได้ขึ้นสูง
ค่ะ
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 แม่ก็ลงไปอยู่นี่
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
มันก็ถือปานไหนล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ
บาดนี้30นี่คุณยายก็เอา
ค่ะ
ขี่รถสามคนเนาะค่ะ
สามคนตกลงหลุม
ตกลงหลุม
ก็เลย 30
กับ 30กันไว้
30 20ก็ถือไปตัว
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณยายไล่หลายเนาะค่ะเนาะคุณแม่
โอ้ จ้า
ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขความฝันในโค้งสุดท้ายอยู่แล้วแม่นบ่
คงสุดท้ายลูกคงสุดท้าย
อยู่แม่นบ่คุณแม่
แม่ว่าอยู่สามหลักสี่หลักอยู่แท้จักอยู่ท้ายอยู่หัวกับแม่บ่ฮู้แล้ว
อื มค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายเนาะค่ะเนาะขอบคุณค
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
่ะ
ะไปลูกไปเห็น
ค่ะ
ค่
หลับมันด้วยได้ลูก
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของคุณยายไล่เนาะค่ะเนาะ910
ะ
180ค่ะ95ค่ะท่านผู้ชมประจำงวดวันที่1ตุลาคม2566เนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นตัวเลขเรื่องราวความฝันของคุณยายค่ะที่เพิ่นฝันแล้วก็นำมาแบ่งปันในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามาเบิ่งคลิปจนจบเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะคันท่านผู้ชมทางบ้านยังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องของจ่าป้อในเด้อค่ะ กดติดตามเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางดีๆเด็ดๆเนาะค่ะเนาะคันมีเรื่องราวความฝันหรือว่าแนวทางดีๆอยู่หม่องใดจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้านคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกอย่างเด้อค่ะถือเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ